ฉันเป็นถึงเลขาท่านประธาน ไม่ใช่เพื่อนเล่นยามแก่ๆอย่างลุงนะ
เจ็บมากไหมคะ ไปหาหมอไหม
ทำยังไงก็ได้ให้รถฉันกลับมาสภาพเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะ หรือจะกราบก็ได้นะ
น้องดาววีคิดสมาย
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ ใกล้จะปีใหม่แล้ว รีสอร์ทเราปิดปรับปรุงเพื่อเตรียมตัวเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะผู้จัดการ
ครับผู้จัดการ
เมื่อวานนี้ท่านประธานไปตรวจที่สาขาเขาใหญ่ ถึงกับต้องปลดพนักงานไปหลายตำแหน่ง ถึงแม้สาขาเราจะเป็นแค่รีสอร์ทเล็กๆ แต่ท่านประธานก็อยากมาตรวจด้วยตัวเอง
อ้าว แล้วแบบนี้พวกเราจะไม่โดนเล่นงานแย่หรอคะผู้จัดการ
ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่เราทำดีที่สุด และอีกอย่างหนึ่งนะ จะมีเลขาท่านประธานมาตรวจก่อนที่ท่านจะเข้ามา
ฮะ ก็ดีสิคะผู้จัดการ เลขาท่านประธานต้องเป็นคนที่ใจดีแน่ๆเลยค่ะ
บนถนน ก้าวเดินได้ไร้จุดหมาย ร้อนแรมจากบ้านมาไกล ค้นหาตัวตนในฝัน จากตรงนี้ ไม่รู้จะไกลแค่ไหน จะสู้จะทนให้ได้ เหนื่อยล้าเพียงใดก็ยอม ในเมืองใหญ่ ห่างไกลบ้านเราเหลือเกิน
นี่ลุงหูตึงหรือไง เปิดประตูฉันจะเข้าไป
โทษนะครับรีสอร์ทกำลังปิดปรับปรุงอยู่ครับ
แล้วฉันต้องรู้ไหมฮะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตนะครับ ไม่ทราบว่าติดต่อใครไว้หรือเปล่าครับ คุณอ้อมหรือคุณวันติดต่อท่านไหนไว้ครับ
เฮ้ยฉันไม่รู้จักใครทั้งนั้นแหละ วอนซะแล้ว เป็นแค่ยามแก่ๆคิดจะลองดีกับฉันเหรอ คนอย่างปานันไม่ใช่เพื่อนเล่นยามแก่ๆอย่างลุงนะ
ขอโทษนะครับ แค่ผมทำตามหน้าที่ ผมต้องโดนต่อว่าขนาดนี้เลยเลยครับ
ไม่ต้องมาดราม่า ฉันเป็นถึงเลขาท่านประธาน จะเปิดหรือไม่เปิด
ขอโทษครับ ผมไม่ทราบครับว่าคุณเป็นเลขาของท่านประธาน
รู้แล้วก็รีบไปเปิดสิ เร็ว
โทษนะคะ ติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
นี่ก็อีกคน ใครเป็นผู้จัดการที่นี่เนี่ย
ฉันเองค่ะ ไม่ทราบว่า
อ๋อ ขนาดผู้จัดการยังตาต่ำขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลย ที่พนักงานไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ฉันเป็นเลขาท่านประธานที่จะมาตรวจรีสอร์ทสาขาเธอ ที่สาขาเขาใหญ่ ฉันไล่ออกเกือบ10 คน ที่สาขาเธอ น่าจะไม่รอดนะ เนี่ย ประตูพังอ่ะทำไมไม่ซ่อม ปากไม่มีหรือไง ฉันถามทำไมไม่ตอบ
มีกำหนดซ่อมพรุ่งนี้พอดีอะค่ะ
พรุ่งนี้เธอก็คงจะตกงานแล้วมั้ง ท่านประธานกำลังจะมา เธอดูต้นไม้พวกนี้สิ นี่มันไม่ใช่ต้นไม้แล้ว แทบจะเป็นซอมบี้อยู่แล้ว อ่ะเนี่ย ต้นไม้เมื่อไหร่จะปลูก
พอดีรอให้หมดหน้าฝนก่อนนะคะถึงจะลงต้นไม้
เพื่อ
ปลูกหน้าฝนต้นไม้มันช้ำมันจะไม่รอดค่ะ
เธออย่ามาทำน้ำเสียงแบบนี้นะ คนอย่างปาหนันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ
ขอโทษค่ะ
งั้นเธอก็รอหมดหน้าฝนก่อนแล้วกัน ค่อยรับเงินเดือน
โทษครับ เป๊ปซี่เอาน้ำแข็งด้วยไหมครับ
เอาด้วยจ้ะลุง
แก่ๆแบบนี้ไม่รู้จะรับมาทำไม
ครับผม
ขับรถระวังระวังด้วยนะจ๊ะลุง
ยามแก่ไร้ประสิทธิภาพแบบเนี้ย จ้างมาให้เปลืองเงินเดือนทำไม ลุงรถฉัน ขับรถไม่ลืมตาหรือไง
ลุง เจ็บมากไหมคะ ไปหาหมอไหม
ป้าไปเอารถไป
ไม่ต้อง ลุงทำยังไงก็ได้ให้รถฉันกลับมาสภาพเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะ หรือจะกราบก็ได้นะ มองหน้า เอ้ารถท่านประธานนี่
ขอบใจขอบใจ ร่มรื่นดีนะคุณปานัน
ท่านประธานมายังไม่มาต้อนรับกันอีกเหรอ
สวัสดีค่ะ
ลุงไม่เห็นเหรอว่าท่านประธานมาเดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
สวัสดีครับท่านประธาน
ลุกขึ้นมาดีๆสิ
แต่ลุงเขาเจ็บขาอยู่นะคะคุณปาหนัน
ไม่ต้องมาสำออยอยากซุ่มซ่ามเองช่วยไม่ได้ ยามแก่สร้างแต่ปัญหาหวังว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของลุงนะ โดนไล่ออกแน่ยามแก่
ครูเปียกครับ คุณครูจำเด็กชายประเสริฐ ที่ชอบหนีเรียน แล้วโดนครูเอาไม้เรียวฟาดเป็นประจำได้ไหมครับ
เอ๊ะใช่ประเสริฐทองดีหรือเปล่า
ใช่ครับครู เพราะไม้เรียวของคุณครู ถึงทำให้ผมมีวันนี้ครับ
มีวันนี้เพราะครูผู้สอนสั่ง
ครูเปียก
ครูเปรียบดัง มารดาคนที่สอน
สบายดีไหมประเสริฐ
สบายดีครับคุณครู ครูลุกก่อนเลยครับ
ท่านประธานคะ คุณลุงเขาเจ็บขาอยู่ค่ะท่านประธาน
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะครับคุณครู
พอดีว่าคุณลุงเขาขับรถมาชนรถหนูอะค่ะท่านประธาน
แล้วทำไมไม่มีใครพาไปหาหมอ
ก็คุณปาหนันสิคะท่านประธาน คุณปาหนันบอกว่าให้กลับรถคุณปาหนันก่อนถ้ารถไม่กลับมาสภาพเหมือนเดิมไม่ต้องไปหาหมอค่ะ
ปาหนัน ทำไมเธอทำแบบนี้ ที่เขาใหญ่เธอก็วางอำนาจไล่เขาออกไปทั่ว ฉันจะลงโทษเธอต่อไปนี้เธอไม่ต้องมาเป็นเลขาฉัน แล้วเธอก็จะต้องโดนปรับเป็นพนักงานรายวัน
ท่านประธาน
รีบพาครูเปียกของฉัน ไปหาหมอเดี๋ยวนี้
ค่ะท่านประธาน
หยิบมาลัยใส่พานกราบกรานตักครู ระลึกถึงผู้ ปิดทองไม่หวังสรรเสริญ เป็นศิษย์มีครูทำให้รู้ทุกก้าว
แต่ของฉันน่ะเป็นขนมผู้ดีเค้กโรลไม่เหมือนของพวกเธอหรอกนะ ลูกชิ้นทอดกระจอกกระจอก
โอ้เค้กโรน่ากินมากเลยนะครับ
เอาไปเอาอันเดียวพอนะอย่าโลภมากลูกชิ้นทอดอยากจะอัพเกรด
Lovely Kids Thailand
ดีนะที่มาทัน คิดว่าจะไม่ทันซะแล้ว
ก็นั่นน่ะสิ ถ้าเผลอไปเปิดร้านตามปกติทุกวันมาไม่ทันแน่ๆเลย
เนอะ ขอให้ลูกชิ้นของเราได้แฟรนไชส์ที่นี่ด้วยเถอะ
อืมฉันก็หวังว่าแบบนั้นแหละ จริงๆแล้วฉันแค่อยากให้ทุกคนได้ชิมสูตรลูกชิ้นทอดของแม่ฉันเท่านั้นแหละ
อร่อยอยู่แล้วแหละ ฉันรับรอง ใกล้ถึงเวลาแล้ว ตื่นเต้นไหม
เอ๊ะ หน้าคุ้นๆ เฟิร์นนี่ นี่เฟิร์น ใช่เฟิร์นม.5/4 ที่บ้านอยู่ข้างตลาดปะ
เออใช่ใช่แล้วเธอ
ฉันวันม.5/1 ไงจำไม่ได้หรอ
อ๋อวันเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอนานสบายดีไหม
สบายดี นี่ว่าแต่เธอมาเสนอแฟรนไชส์เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่นี่เป็นลูกชิ้นทอดสูตรแม่ฉันเองฉันอยากเอามาต่อยอดน่ะอย่าบอกนะว่าเธอก็มาเสนอแฟรนไชส์เหมือนกันน่ะ
ใช่ แต่ของฉันน่ะ เป็นขนมผู้ดี เค้กโรล ไม่เหมือนของพวกเธอหรอกนะ ลูกชิ้นทอดกระจอกกระจอก อยากจะเอามาอัปเกรด ฝันลมๆแรงๆไปหรือเปล่าเฟิร์น
นี่คุณพูดเกินไปหรือเปล่าคะ
เอ้า หรือว่าไม่จริงอ่ะ จริงๆแล้วพวกเธอเก็บของกลับบ้านไปเลยก็ได้นะ ยังไงฉันก็ได้แฟรนไชส์นี้อยู่แล้วแหละ จะได้ไม่เหนื่อยฟรี
นี่คุณกรุณาหุบปากนะคะ ไม่งั้นลูกชิ้นทอดทั้งหมดเนี้ยจะเข้าไปอยู่ในปากคุณ
โอ้ใจเย็น
นี่เธอจะเอาใช่ไหม
ก็มาสิ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
เออเปล่าค่ะไม่มีอะไร
นี่ใกล้เสร็จกันแล้วใช่ไหมครับ ใกล้ถึงเวลาที่พนักงานจะพักแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ ผลการให้คะแนนขึ้นอยู่กับอะไรเหรอคะ
น่าจะขึ้นอยู่กับผลโหวตของพนักงานว่าจะชอบร้านไหนมากกว่า ผู้ที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดจะได้รับแฟรนไชส์และส่งออกต่างประเทศ
หุยเชฟ พูดอย่างนี้ ฉันก็ได้อะดิ ลูกชิ้นตลาดนัด จะไปสู้เค้กโรแสนอร่อยได้ยังไง
นี่วันให้เกียรติผู้เข้าแข่งขันหน่อย ไปไปประจำที่ได้แล้ว
สู้ๆนะ นี่เชฟ อย่าลืมนะ แกต้องทำขนมของฉันอะให้ได้แฟรนไชส์อย่าลืมนะ แกต้องทำให้เค้กโรของฉันอะได้แฟรนไชส์
รู้แล้วนะจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ละกัน
ดีมากเพื่อนรัก ถ้าฉันได้นะ ฉันจะแบ่งค่านายหน้าตามที่ตกลงกันไว้
โอเค อย่าผิดสัญญาละกัน
เขามีเส้นด้วยอ่ะเราสู้เขาไม่ได้แน่เลย
เฟิร์น เราต้องเชื่อในสินค้าของเรา เราต้องสู้ให้ถึงที่สุด มา จัดของกันเถอะ
ออมรีบทอดหน่อยของจะหมดแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ได้ได้
เอาอะไรดีคะ เอาไส้กรอกหรือว่าปูอัดดีคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ข้างหลังเอาอะไรคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ
เดี๋ยวได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ ข้างหลังเชิญเลยค่ะ
โอ้เค้กโลน่ากินมากเลยนะครับ ผมขอ2ชิ้นได้ไหมครับ
นี่รปภ.มีส่วนร่วมด้วยเหรอ ไม่ใช่ให้แค่พนักงานเฉยๆหรอ
เออผมได้ยินว่าเขาให้ทุกคนนะครับ
เอาไป เอาอันเดียวพอนะ อย่าโลภมาก พนักงานคนอื่นเขาก็จะได้กินบ้าง ไปได้แล้วอ๋อข้างหลังเอาอะไรดีคะ ได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
คนซาแล้วนะเฟิร์น
อืมนั่นน่ะสิ
โอ้ ลูกชิ้นน่ากินมากเลยนะครับ อืม
พี่รปภเอาอะไรดีคะ
ผมขอลูกชิ้นแล้วกันครับถ้วยหนึ่ง
ได้ค่ะ
โอ้ตักให้เยอะเลยนะครับไม่กลัวเปลืองเหรอครับ
ไม่หรอกค่ะ แค่ทุกคนมาชิมลูกชิ้นเราเราก็ดีใจแล้วค่ะ
เอาแฮมเพิ่มด้วยไหมคะ อร่อยนะคะ
ก็ได้ครับ
ค่ะ น้ำจิ้มนี่ราดได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
โห หมดเกลี้ยงเลย สงสัยพนักงานจะชอบ ชนะใสๆ
โหเฟิร์นเหลือเพียบเลยอ่ะ หมดเวลาแล้วด้วย
โถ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  ลูกชิ้นทอดอยากจะอัปเกรด เหลือเพียบเลยอ่ะ ฉันบอกให้กลับบ้านไปตั้งแต่แรก ก็ไม่เชื่อ จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยฟรี
นี่วันฉันก็อยู่ของฉันดี
ใช่ แกว่งปากหาเสี้ยน
นี่เธอว่าฉันเหรอ
ใช่
หืม
ๆนี่จะทำอะไรอ่ะ
คุณครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับคุณใจเย็นๆครับคุณ
ปล่อยนะ บอกให้ปล่อย อย่ามายุ่งนะปล่อยฉันโอ๊ย
ใจเย็นนะครับคุณโอ๊ย
คุณรปภ.
พี่รปภ
เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เป็นแค่รปภ.มายุ่งทำไม
นี่วันถึงเขาจะเป็นรปภแต่เขาก็เป็นคนเหมือนเรานะ
ใช่เขาทำเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกินไปหรอกรปภ.ชั้นต่ำชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เกิดอะไรขึ้นวัน
ก็รปภ.นี่สิมายุ่งเรื่องฉัน
เดี๋ยวรอตรงนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวประธานจะเข้ามาประกาศผลโหวตด้วยตัวเอง
อ๋อค่ะ
จริงๆ พวกเธอกลับไปเลยก็ได้นะ ยังไงผลมันก็แน่นอนอยู่แล้วอะ
นั่นไงท่านประธานมาแล้ว
สวัสดีครับทุกคน ผมทาวิน ลูกชายคนเล็กของท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมายให้มารับผิดชอบโปรเจกต์นี้ ยินดีที่ได้รู้จักครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทวิน
ลูกชายคนเล็ก สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมคุณทวินถึงมาเป็นรปภได้ล่ะครับ
ผมต้องการทดสอบคุณสมบัติของผู้เข้าแข่งขันนะครับ ไม่ใช่แค่อาหารอร่อยและหน้าตาดีเพียงอย่างเดียว แต่ผู้ที่ได้รับคัดเลือกต้องมีความเอาใจใส่ลูกค้าอย่างเท่าเทียมกัน แบบนี้พวกคุณก็คงเดาผลกันได้แล้วนะครับ ว่าใครเป็นผู้ได้รับคัดเลือก
เช็ค แกทำอะไรสักอย่างสิ
แกไปทำกับเขาไว้เยอะจะช่วยอะไรได้เรา
ยินดีด้วยนะครับ คุณเฟิร์นคุณออม ลูกชิ้นของพวกคุณทั้งอร่อยทั้งมีคุณภาพมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำได้แล้วเฟิร์น
โห ไม่น่าเลย แฟรนไชส์ก็ไม่ได้ ลงทุนไปก็ตั้งเยอะ โอ๊ย